แปด ยานอวกาศที่เร็วที่สุดในโลก อันดับที่ แปด Voyager สอง ขึ้นสู่อวกาศเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ภารกิจคือการสำรวจดาวเคราะห์ยักษ์สี่ดวง ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน ปัจจุบันยังอยู่ในอวกาศ และยังคงส่งข้อมูลกลับมา โดยมีความเร็วสูงสุดประมาณ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ เจ็ด New Horizons ขึ้นสู่อวกาศเมื่อปี สองพันหก โดยภารกิจของยานลำนี้เพื่อศึกษาดาวพลูโต ดาวบริวารของมัน และแถบไคเปอร์ มีความเร็วสูงสุดประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ หก Voyager หนึ่ง ขึ้นสู่อวกาศเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ภารกิจของยานนี้คือการสำรวจดาวพฤหัส ดาวเสาร์ และดวงจันทร์ไททัน โดยเป็นวัตถุที่สร้างโดยมนุษย์ที่อยู่ไกลจากโลกมากที่สุดด้วย โดยมีความเร็วสูงสุดประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ ห้า Galileo เป็นยานสำรวจดาวพฤหัสบดี ถูกส่งออกจากโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และใช้เวลา หก ปีในการเดินทาง โดยมีความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ สี่ Helios หนึ่ง ภารกิจศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการหลักบนดวงอาทิตย์และความสัมพันธ์ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลก ถูกส่งออกจากโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ความเร็วสูงสุดประมาณ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ สาม Helios สอง ถูกปล่อยขึ้นสู่ห้วงอวกาศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เพื่อศึกษากระบวนการบนดวงอาทิตย์ เช่นเดียวกับ Helios หนึ่ง ซึ่งออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้นานขึ้น โดยความเร็วสูงสุดประมาณ สองแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ สอง Juno เป็นภารกิจเขตแดนใหม่ของ NASA เพื่อศึกษาโครงสร้างและสนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสบดี ถูกปล่อยขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด และถึงจุดหมายในปี สองพันสิบหก โดยมีความเร็วสูงสุดประมาณ สองแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ หนึ่ง Parker Solar Probe เป็นยานสำรวจดวงอาทิตย์ถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศในปี สองพันสิบแปด และเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยความเร็วที่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นวัตถุที่เร็วที่สุดที่เคยสร้างขึ้นบนโลก และนี่คือ